สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุมงานกลางแดดอีกเช่นเคยค่ะ ไม่ใช่เป็นธิดาลำปางหรือนางสาวเชียงใหม่นะคะกลางร่มแต่กลางร่มเพราะหลบร้อนค่ะร้อนระอุเลยค่ะแต่ทำยังไงได้ล่ะคะเราเป็นผู้เลือกสวรรค์เป็นผู้กำหนดว่าสถานที่แห่งนี้ต้องเป็นมายามหามายาแห่งศักติมายาค่ะ สถานที่แห่งศรัทธาสู้ตายตลอดเวลาเลยค่ะ เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนก็เคยให้ลงดูคลิปดูรูปกันไปแล้วนะคะว่าสระน้ำ สระที่หนึ่งเนี่ยก็70กว่าเมตรคูณ50เมตร1สระไปแล้วนะคะสระที่2ที่จะอยู่อีกด้านหนึ่งของพื้นที่ ภูมิยาเทวีสถานก็ขุดไปแล้วกลับมาดูไม่ถูกใจอ่ะอยากได้สระกลมๆแต่แบบ เล็กมากเลยไม่ถูกจิตไม่ถูกใจทำยังไงได้ล่ะคะแหม ซับแน่นซับส่วนตัวนะไม่ได้ขูดไม่ได้รีดไม่ได้ถ่ายไม่ได้รวงรอพ่นน้ำลายเป็นพิษใส่ใครมาขูด ซับส่วนตัวนี่ก็เลยตามช่างมาค่ะให้ช่างมาขุดอีกเนี่ยดูสิดูสิดู นะกำลังขุดอีกค่ะ ขุดเข้าไปยังไงก็ขุดเข้าไปค่ะ อลังการงานสร้างเก็บน้ำไว้ใช้ค่ะอยู่เมืองกรุงเนี่ยบิดก๊อกปุ๊บประปาเทวีไหลลงมานะคะมิฉะนั้นที่นี่ไม่มีก๊อกให้บิดค่ะมิฉะนั้นเป็นการพัฒนาผืนป่าแหวกดินลงไปให้เจอน้ำค่ะแล้วก็กักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปีแล้วก็ใช้ต่อไปมิฉะนั้นเสียเงินต้องเสียให้คุ้มค่าค่ะเสียทีเดียวแล้วก็เสียให้จบไม่ต้องตำน้ำพริกแล้วก็โยนลงทะเลนะคะมิฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์มีค่าค่ะจะใช้กับศรัทธาเราก็จะต้องคิดว่าเราจะต้องทำยังไงแล้วก็ ขุดทั้งทีก็ขุดให้แบบว่าอร่อยไปเลยค่ะเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดไปนะคะแล้วก็นี่ มาเที่ยวนี้ก็ได้หลายอย่างอยู่นะคะข้างหลังนี้ก็เริ่มโล่งแล้วนะคะโล่งเตียนแล้วค่ะโล่งเพราะอะไรกำลังจะทางที่ไม่ได้ตัดไม้นะเอาแต่ไผ่ออกจ้ะเพราะว่าไผ่เนี่ยต้องเอาไมโครขุดลากออกไปเลยค่ะเขาเรียกว่า ตัด ให้หมดสิ้นซึ่งรากเหง้าค่ะมิฉะนั้นเราจะต้องขุดออกมาค่ะเพื่อเป็นสถานที่เราจะต้องสร้างที่พักอาศัยนะคะสถานที่แรกแห่งศรัทธาเขาบอกก็ต้องมีที่ซุกหัวนอนก่อนมิฉะนั้นที่ซุกหัวนอนของแม่พระเพิงเนี่ย ขอซุกอิงแอบกับ พงไพรนี่แหละค่ะเขาเรียกว่า ศรัทธาแบบธรรมชาติไม่ได้แบบว่าโอ้ยต้องนอนอยู่ใน บ้านหลุยสมัยต่างๆหลุยมาจากจีนนะไม่นอนนะคะขอนอนอิงแอบแนบรากไม้เก๋ๆเป็นไม้ในพงไผ่ค่ะเขาบอกว่าเสริมพลังได้เป็นอย่างดีเลยมิฉะนั้นไม่เคยคิดจะหนุนบัวแปดกลีบนะคะบัวทองบัวสำเพ็งไม่เอาค่ะหนุนไม้ธรรมชาติที่กว่าจะเจริญเติบโตได้เป็น10เป็นร้อยปีมาต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่แหละค่ะ ต้องนอนกับธรรมชาตินะคะ รายการปรุงแต่งใครจะแต่งแต่งไปเถอะค่ะ เพราะนี่แต่งเรื่องไม่เป็น รายงานแต่ละเรื่องก็เรื่องจริงๆ จากสถานที่จริงๆเท่านั้นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ ภูมิยาเทวีสถาน สวัสดีค่ะ